วิชาคอนกรีต หลักสูตรในสิบชั้นต้น รุ่นที่ หก โรงเรียนหนานช่าง กรมการหันช่าง เสนอ ครู จ่าสิบเอกณัฐวัฒน์ วงศ์ขุนไกร จัดทำโดยสิบเอกณัฐวุฒิ รัชพจน์ เลขที่ แปดสิบสอง สิบเอกจิตติวุฒิ คมขำ เลขที่ เจ็ดสิบเก้า สิบเอกปิยศักดิ์ แสวงศักดิ์ เลขที่ เก้าสิบห้า สิบเอกพินโย จันโชติ เลขที่ เก้าสิบหก สิบเอกพศธร เกตแก้ว เลขที่ เก้าสิบเจ็ด หัวข้อเรื่องการนำเสนอสำหรับกลุ่ม ห้า คน เรื่องชนิดของเหล็ก วิธีผูกเหล็ก และการดัดเหล็กต่างๆ ที่ใช้กับงานคอนกรีต ในวงการการก่อสร้างนั้น เหล็กคือวัสดุที่สำคัญในการก่อสร้าง เพราะมีการวางโครงสร้าง หรือใช้ในสิ่งก่อสร้างต่างๆ ด้วยคุณสมบัติของเหล็กที่มีความยืดหยุ่น มีความแข็งแรง และสามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ และยังก้าวข้ามข้อจำกัดของโครงสร้างสมัยก่อน เช่น โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก การสร้างบ้านด้วยโครงสร้างเหล็ก เหล็กที่ใช้ในการก่อสร้างมีหลายชนิด ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์และการใช้งาน ประเภทของเหล็ก มีดังนี้ เหล็กพลิก เหล็กเหนียวหรือเหล็กอ่อน เหล็กหล่อ เหล็กกล้า ขนาดของเหล็ก เหล็กโครงสร้างรูปพรรณ เหล็กเสริมคอนกรีต เราจะมาพูดถึงเหล็กเสริมคอนกรีต หนึ่ง เหล็กเส้นกลม ราวบาร์ หรือตัวย่อว่า อาร์ บี ที่มีขายในท้องตลาดทั่วไป ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด และ สามสิบสี่ มิลลิเมตร และมีความยาวมาตรฐานอยู่ที่ สิบ เมตร สอง เหล็กข้ออ้อย Deformed Bar อักษรย่อ ดี บี เป็นเหล็กเส้นที่มีบั้ง ซึ่งเป็นเส้นนูนบนเหล็กที่ไม่ขนานกับแนวแกนของเหล็กและเส้นและคีบ ซึ่งมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ สิบสอง สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด และ สามสิบสอง มิลลิเมตร และมีความยาวมาตรฐานอยู่ที่ สิบ เมตร สาม ตะแกรงเหล็กเสริมคอนกรีต ไวเมด คือตะแกรงเหล็กกล้าที่เชื่อมติดกันเป็นตะแกรง เพื่อเสริมกำลังคอนกรีต ทำจากลวดเหล็ก รีดเย็น เชื่อมติดกันเป็นผืน มีขนาดลวดตั้งแต่ สามถึงสิบสอง มิลลิเมตร ช่องตะแกรงมีหลายขนาด มีขนาดตั้งแต่ กว้าง สิบห้า ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร และกว้าง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร มาตรฐานการตัดและดัดเหล็กเส้นเสริมคอนกรีต หนึ่ง การตัดและดัดเหล็กเส้นเสริมคอนกรีต ต้องทำตามแบบก่อสร้าง สอง หากไม่มีรายละเอียดระบุในแบบรายการก่อสร้าง การดัดเหล็กเส้น ให้ทำตาม ข้องอมาตรฐานตามรูป และต้องทำให้ มีรัศมีภายในของเหล็ก สาม ห้ามใช้ความร้อนในการดัด หรือตัดเหล็กเส้น การดัดเหล็ก ให้ดัดที่อุณหภูมิห้อง ซึ่งถือเป็นมาตรฐานในการดัดเรียกว่าการดัดเย็น สี่ เครื่องมือที่ใช้ในการดัดเหล็กต้องเหมาะสมในการดัด ไม่ควรทำการดัดเหล็กกลับ หากเหล็กเส้นที่ดัดแล้วจำเป็นต้องดัดกลับ ควรทำการดัดเหล็ก ด้วยวงโค้งมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ห้า หลีกเลี่ยงการดัดเหล็กตรงรอยเชื่อม และ ห้ามไม่ให้ดัดเหล็กใกล้รอยเชื่อมเกินกว่าระยะ สิบ เท่าของเส้นผ่านศูนย์กลางของเหล็กเส้นนั้น การผูกเหล็กเส้นเป็นงานหลัก ที่มีส่วนสำคัญในการก่อสร้าง ให้มีความแข็งแรง ตามที่คำนวณได้อย่างถูกต้อง ตัวอย่างในการนำไปใช้ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ